ฝากหอดแล้วเครื่องมาจากไทยพี่น้อง นี่ครบแล้วเครื่องนี่ เทเสื้อคาต่างกล่อง
สบายดีสวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับมีอีกแล้วมื้อนี้มีสิพาไปเบิ่งยายเนาะ <laughs> หรือว่าแม่มีเอง เพิ่นได้ของฝากจาก ไทยเนาะค่ะ มี น้องฝากให้แล้วก็พี่ฝากให้เนาะก็เพิ่น สิดีใจหรือว่าจั่งใดเนาะเพิ่นได้ของฝาก เพราะว่ามีเพิ่ง เคยฝากของเนาะเคยฝากตั้งแต่อยู่ไทยมาหลายปีก็ บ่ได้ฝากของแบบ สะดวกสบายหรือว่าง่ายรวดเร็วแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าแต่ก่อนมันก็จะยากในการขนส่งยังบ่มีบริษัท ขนส่งในลาวบ้านเลขที่หยังมันบ่สะดวกสบายเหมือนอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ แบบถ้าสิส่งของนี่ก็สิเป็นเดือนพู้นกว่าจะถึงเนาะค่ะแต่นี่มีส่ง หรือว่าน้องมีส่งไปน่ะ ประมาณห้ามื้อก็ถึงถึงแล้วค่ะของถึง หน้าบ้าน ที่ เราจะส่งไปแล้วแบบ เหมือนพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมีญาติฝั่งลาวเนาะหรือว่ามีคนรู้จักฝั่งลาว เขาก็รับส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะแล้วก็ราคาก็ถูกเนาะค่ะพี่น้องแบบว่า เป็นกันเองเนาะมีก็ได้ส่ง ให้แม่รอบก่อน ก็แบบไวเนาะค่ะแบบแล้วก็ติดตามพัสดุได้แบบ คล้ายๆคือกันกับประเทศไทยเลยพี่น้องแบบ ติดต่อง่ายแบบเช็กพัสดุได้ว่าพัสดุเราฮอดเขตใดบ้านใดเมืองใดมันก็จะขึ้นในโทรศัพท์เนาะเพราะว่าทางขนส่งเพิ่นก็จะส่งเลขพัสดุมาให้เราติดตามพัสดุเนาะค่ะแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก็สะดวกสบายในการรับส่งเนาะค่ะแบบผู้ใด พี่ๆคนไทย ที่มีญาติหรือว่ามีคนรู้จัก ก็ฝากของไปได้เนาะค่ะแล้วก็ จะเราอยากจ่ายค่าส่งให้เขาเลยในตอน ส่งไปหรือว่าสิให้เพิ่นไปเก็บปลายทางกับคนที่รับ หรือว่าญาติพี่น้องที่รับของจากเราก็ได้ค่ะเพราะว่ามันสะดวกสบายเลยพี่น้อง มีมาอยู่ไทยหลายปีนะพี่น้องแบบ อยากส่งของให้แม่แบบ เหมือนเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็อยากเราก็อยากฝากให้แม่เนาะค่ะแบบ ให้อยากให้มันถึงแบบเหมือนในประเทศไทยแบบส่งมื้อหนึ่งสองมื้อก็ฮอดอิหยังประมาณนี้แต่ก็มันบ่มีขนส่งในประเทศลาวแต่ก่อนแต่ว่ามาปีนี้ค่ะขนส่งในลาวก็เยอะขึ้น แล้วก็แบบบ้านเลขที่หยังถนนหนทางแบบ การขนส่ง สะดวกสบายรวดเร็วขึ้นมีก็เลยได้ฝากของให้ลูก มีทางบ้านและก็ให้แม่เนาะค่ะแบบ เรามีหยังเล็กๆน้อยๆเราก็อยากให้เพิ่นเราก็เลยเราก็ฝากเทื่อเดียวแบบซื้อ ซื้อเก็บไว้หลายๆเราก็ฝากถ้าฝากหลายก็ค่าค่าฝากก็ถูกเนาะค่ะ ก็ไปเบิ่งตอนแม่แกะกล่องเลยนะคะพี่ๆ
หับเครื่องมาจากไทยอีกแล้วนี่ เบิ่งมันสิมีหยังอยู่ในนี่ หนึ่งสองสาม แกะเบิ่งมันสิมีหยังอยู่ในนี่ มันสิมีหยังแน่ ติดกันอันนี้ ยังบ่ตา
ยายก็จะแกะออกมาก็เป็นเสื้อผ้าเนาะค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่น้องฝากให้แม่ เสื้อผ้าทางทางนี้เนาะฝากให้
ตั้งเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแล้วก็เป็นแบบ ยา ยาให้แม่เนาะ ยาบำบำรุงร่างกายอาหารเสริมอิหยังประมาณนี้ ยาแล้วก็เป็น ของเล่นเด็กน้อย
ยา
แล้วก็ มี
มีนม
มีนมเนาะค่ะ มีนมแล้วก็มีแบบ
ยา
อิหยัง โอะ อาหารเสริมของผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นมักกิน แม่มักกินแบบนั้น
ตั้งให้
ก็เลยฝาก มีก็ฝาก
ยา
แบบเล็กๆน้อยๆให้เพิ่นเนาะ บ่ได้ฝากหลาย เพราะว่าเดือนก่อนมีก็ฝากให้เพิ่น
เกือบเซ็ต มีโม่ง มีกระโม่ง ผ้าถุง นุ่มเลือด อืม ก็เลยอันทันทันเบิ่ง อืมนุ่มบนกันเลย แม่แม่ หมดตัวนี้แหละ ครบบ่ ขอบใจเด้อแล้วเครื่องมาจากไทยพี่น้อง นี่ครบแล้วเครื่องนี่ เทเสื้อคาต่างกล่อง เครื่องต่างคาต่างกล่องก็คือว่าบ่มี เธอบอก
ใครที่อยากส่งของไปให้ญาติพี่น้องฝั่งลาวเนาะค่ะ ก็ส่งตามแบบ พี่ๆอย่าลืมเอาเบอร์โทร คนที่รับฝั่งลาวเนาะค่ะ ชื่อคนที่รับเบอร์โทรแล้วก็บ้าน เมือง แขวงของประเทศลาวเนาะค่ะ ก็จะเขียนแบบนี้เลยค่ะ เขียนส่งต่อประเทศลาว เขียนที่อยู่ของลาวในขนส่งในที่ส่งต่อนั้น แล้วพี่ๆก็ส่งได้ทุกขนส่งของประเทศไทยส่งไปถึง จังหวัด หนองคายที่เขาแบบรับหิ้วนะคะ ขนส่งที่เขารับหิ้วในระหว่างประเทศลาวไทย พี่ๆก็เขียนชื่อชื่อที่อยู่ของ ขนส่งที่รับหิ้ว แล้วก็ต่อด้วย เขียนชื่อส่งต่อประเทศลาว เขียนชื่อประเทศลาว ชื่อเบอร์โทรผู้รับ บ้านเมืองแขวงก็ใส่ต่อกันลงมาเนาะค่ะ ก็จะเขียนยาว น้องเขาส่งทั่วประเทศลาวนะคะ ทุกแขวงของประเทศลาวตั้งแต่ใต้จนเหนือตั้งแต่เหนือจนใต้ค่ะก็อย่าลืมไปสอบถามกันได้ค่ะ เขาก็จะส่งถึงหน้าบ้าน ให้ แบบรวดเร็วทันใจแล้วก็ถูกนำเด้อค่ะ <laughs> แบบบริษัทนี้มี confirm เลยค่ะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนที่เขาส่งไปเนาะค่ะ แบบเขาก็บอกว่าไวกันเนาะ แบบว่าราคาก็ถูกนำแบบเขารวมภาษีอิหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเคยเห็นเขาเจ้าส่งแค่แบบ สี่สิบห้าสิบโลนี่ก็ประมาณแค่ขนส่งแปดร้อยเนาะค่ะ รวมภาษีแล้วนะคะ บางขนส่งก็ถูกบางขนส่งก็แพงแล้วแต่พี่ๆเลือกส่งเนาะค่ะก็อยากมีก็อยากมาแนะนำบริษัทตัวขนส่งนี่น้องเขารับหิ้วเนาะค่ะ เขาก็จะมีรายได้ แต่ว่ามีบ่มีรายได้รายเสียหยังกับขนส่งเนาะค่ะก็อยากแนะนำ อยากให้ พี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวได้ส่งของรวดเร็วทันใจเนาะค่ะ ก็อยาก มาแนะนำให้รู้จักกันก็อย่าลืมไป สอบถามน้องเขาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมีทิ้ง เฟซเขาให้เนาะค่ะ เอาไว้ ติดต่อหาน้องเขาได้เลยเด้อค่ะ อันรอบนี้ก็เป็นน้องฝากให้เนาะค่ะ ก็ ผู้ใดสะดวกสบายฝากจั่งใดก็ หรือว่าสนใจอยากฝากให้พี่น้อง ฝั่งลาวคนรู้จักก็ฝากมีจะ ถิ่มเบอร์ ติดต่อ ไว้ใต้ใต้เม้นเนาะมีจะปัก เพจน้องเขาไว้ให้ เขาก็จะรับส่งราคาก็เป็นกันเองมีว่า ราคาถูกเพราะว่า กล่องที่แม่มีเปิดส่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทประมาณนั้นเนาะค่ะ เพราะว่า ขนส่งนี้เขาเขาจ่ายภาษีเขาจ่ายภาษีให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะบ่ต้องห่วงเรื่องภาษีเนาะค่ะ คือรวมภาษีรวม บริการขนส่งแล้ว เขาก็จะให้เราจ่าย อยากจะจ่าย ปลายทางก็ได้หรือว่าต้นทางก็ได้เนาะค่ะก็คลิปนี้ก็อยากมาแนะนำเนาะค่ะอยากมาแนะนำให้คนที่เพิ่นหาขนส่งที่เพิ่นอยากไป อยากฝากของไปให้ญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักก็ฝากกับน้องเขาได้เพราะว่าอยากให้พี่น้องเราได้ส่งของสะดวกสบายง่ายขึ้นเนาะค่ะก็คลิปนี้ใครคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปของมีในต่อๆไปเนาะค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย